ในพิธีนะคะได้ให้เกียรติถ่ายรูปร่วมกันกับนักกีฬาที่ได้รับ
เหรียญทองแดงครับ ทีมตรังนะครับ
แสงวิสุทธิ์รองนายกเทศมนตรีเทศบาลนครตรัง ผู้ช่วยศาสตราจารย์เอกสิทธิ์อ้วนไตร อุปนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดตรัง และอดีตรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติประจำวิทยาเขตตรัง ท่านต่อไปนะคะ ดร.พิทักษ์พงษ์ชัยคต ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดตรัง และประธานชมรมกีฬายิงปืนจังหวัดตรัง และผู้ช่วยศาสตราจารย์วิชนันท์วงศ์วิวัฒน์ รองคณบดีคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตตรัง เชิญค่ะ วันสุวรรณชาตรี จังหวัดสงขลาเอ สถิติ 510 จังหวัดระนองเอ สถิติ 556 คะแนน จังหวัดชุมพร สถิติ 563 คะแนน
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง ได้แก่ กนกวรรณ ไพรัตน์ จังหวัดตรัง เอ สถิติ 1,092 คะแนน
คณะกรรมการจัดการแข่งขัน ขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์เอกสิทธิ์อ้วนไตร อุปนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดตรัง และอดีตรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติประจำวิทยาเขตตรัง ให้เกียรติมอบเกียรติบัตรแก่นักกีฬาขอเรียนเชิญค่ะ ทิพย์ศิริลักษณ์ กิติมนคงสุข วริษา แขดวง สถิติรวม 1,569 ประกอบด้วย รวิวรรณสุวรรณชาตรี กนิษฐาลักษณะพลิ้ม นภัสนันแก้วเคารพกีฬาประกอบด้วยณัฐิกาคล้ายทรัพย์ มัชลีแซ่ลิม และทิติตาพินิจกฎกร
รางวัลชนะเลิศ ได้แก่ จังหวัดตรังเอ นักกีฬาประกอบด้วย ณัฐธิดา ศรีนา
แข่งขันกีฬายิงปืนกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 47 คัดเลือกภาค 4 ระนองเกม ประเภทปืนสั้นมาตรฐาน ในพิธีอันทรงเกียรตินี้ คณะกรรมการจัดการแข่งขัน ขอเรียนเชิญดร.พิทักษ์พงษ์ชัยคต ประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดตรัง และประธานชมรมกีฬายิงปืนจังหวัดตรัง ให้เกียรติมอบเกียรติบัตรแก่นักกีฬาขอเรียนเชิญค่ะ รางวัลรองชนะเลิศค่ะ จังหวัดนราธิวาสเอสถิติ 557 คะแนน รางวัลชนะเลิศได้แก่ พีรพล โชติไพบูลย์พันธ์ จังหวัดพังงา สถิติ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่ จังหวัดระนองเอ นักกีฬาประกอบด้วย พัฒน์บุรินทร์ หีบรัก วราพร คล้องกลาง และอาชิตพล คล้ายทรัพย์ สถิติรวม 1,495 คะแนน
อยู่ เพื่อนบัง นิด
ใครจะมองกล้องไหนมองเอาเลย
ไปไหนแล้วตินตังมาเก็บภาพมูลหน่อยดิ
ไหนกูบอกเข้ามาเม้นมา